บทที่ 12 ยอดฝีมือประลองยุทธ ปึงเม้งบังเกิดความตื่นตระหนกแล้วพลันฉุกใจคิดแค่นหัวโรกล่าวว่าไม่เสียทีที่เป็นเต่าทองไร้เงาจริงๆท่านออกมาข้าพเจ้ากำลังหาท่าน ได้ยินซุ้มเสียงหนึ่งดังขึ้นที่ด้านหลังว่าเผยอย่าได้เข้าใจว่าไร้ผู้ต่อต้านวันนี้เจ้าสามารถเห็นเราเราผู้เฒ่าจะยอมรับนับถือเจ้าปึงเม้งเป็นคนทนงเพียงไหนพลันแค่นหัวโร่ไม่หันกายไปกวาดกระแทกสองมือไปด้านหลังบังเกิดเป็นพลังเย็นปั่นป่วนแต่ซุ้มเสียงนั้นยังคงดังว่าเด็กน้อยอาศัยเจ้าก็คิดลอบทำร้ายเราผู้เฒ่า หากไม่ใช่เห็นแก่บิดาผู้ล่วงลับของเจ้าวันนี้ต้องสั่งสอนเจ้าสักคราปึงเม้งใจสั่นสะท้านครุ่นคิดขึ้นเต่าทองไร้เงาผู้นี้รู้จักกับบิดาจริงๆขอให้มันไม่นับถือผู้คนกว่านี้ยามนี้ก็มิอาจไม่ยอมรับนับถือต่อท่าร่างของเต่าทองไร้เงาอย่าว่าแต่ผู้อื่นเป็นบุคคลรุ่นเดียวกับบิดาดังนั้นกล่าวว่าท่านเมื่อรู้จักกับบิดาเราข้าพเจ้าจะไม่ถือท่านเป็นศัตรู ข้าพเจ้ากำลังสอหาศัตรูสังหารบิดาท่านสามารถบอกต่อข้าพเจ้าหรือไม่ เต่าทองไร้เงาที่ด้านหลังร้องเพ้ยอีกครากล่าวว่าเด็กน้อยอาศัยคำพูดของเจ้านี้เราจะบอกต่อเจ้าหรือหากกำเนิดเป็นชาวยุทธจักรไม่จำแนกความผิดถูกไม่แบ่งแยกศัตรูสหายถือดีในฝีมือฆ่าฟันตามอำเภอใจพูดจากล่าวโป้ปดโอหังจนลำพองเราผู้เฒ่าพอเห็นเจ้าก็มีโทสะในเลยยุ่งเกี่ยวกับเรื่องของเจ้า ปึงเม้งตั้งแต่เข้าสู่ยุทธจักรในเลยเคยถูกผู้คนตำหนิมาก่อนพลันหันความกลับไป ครั้งนี้เห็นเงาจางๆดุจหมอกควันพุ่งวนอยู่อย่างรวดเร็วรอจนปึงเม้งหมุนตัวตามเงาร่างนั้นก็หายวับแล้ว ปึงเม้งค่อยรู้สึกถึงคำเหนือคนยังมีคนในใจแม้นับถือเลื่อมใสแต่สีหน้ายังคงเย็นชาดังเดิมแววเสียงเต่าทองไร้เงาดังขึ้นที่ด้านหลังว่าเด็กน้อยเจ้าหากได้สำนึกเราผู้เฒ่าจะชี้แนะทางสว่างแก่เจ้าสายหนึ่งหากยังดื้อดึงยืนกรานสักวันหนึ่งจะได้ลิ้มรสความเจ็บปวดเราผู้เฒ่ายังมีเรื่องไม่มีเวลาพร่ำพิไรกับเจ้าคำสุดท้ายห่างหายไปตามลมแสดงว่าเต่าทองไร้เงาจากไปแล้วปึงเม้งนิสัยดื้อรั้นถือดีในเลยแยแสสนใจคำพูดของเต่าทองไร้เงาแคนหัวโรครุนคิดขึ้นท่านไม่ยอมบอกหรือเราไม่สามารถสืบเสาะเอง มารวิการคลี่คลุมลงเนื่องเพราะถูกเต่าทองไร้เงาตวาดตำหนิในใจปึงเม้งเครียดขึ้นไม่พอใจลอยตัวขึ้นบนหลังม้าควบขับจาก เดือนดวงเสี้ยวลอยขึ้นจากขอบฟ้าปึงเม้งปล่อยให้ม้าพ่วงผีห่อไปเบื้องหน้าในใจครุ่นคิดถึงเรื่องมากลาย แต่คล้ายกองปออันยุ่งเหยิง ไม่ทราบสะสางอย่างไรทันใด ลมราตรีหอบเสียงโฮโร่ระคายหูดังมาปึงเม้งฉุกใจคิดกระตุ้นมาไปยังต้นเสียงชั่วครู่ให้หลังมาถึงป่าเขาแห่งหนึ่งที่ไกลตาปรากฏแสงโคมไฟเรืองรองคล้ายเป็นตัวเมืองแห่งหนึ่งเชิงเขาเป็นแม่น้ำสายหนึ่งริมฝั่งแม่น้ำปรากฏผู้คนจำนวนหนึ่งนั่งสงบนิ่งอยู่ปึงเม้งอยู่บนหลังม้าเพ่งมองชั่วขณะเห็นคนเหล่านี้นั่งอยู่ริมฝั่งแม่น้ำไม่ว่ากล่าวไม่เคลื่อนไหวคล้ายกำลังนั่งกรรมฐานแต่การนั่งกรรมฐานไฉนเลือกทำเลริมแม่น้ำปึงเม้งพลิ้วกายลงจากหลังม้าเคลื่อนเข้าใกล้ไปหลายวาเร้นกายอยู่หลังต้นไม้ใหญ่ต้นหนึ่งพอเพ่งพิจารณายิ่งสงสัยใจกว่าเดิม ที่แท้ริมฝั่งแม่น้ำ นั่งไว้ด้วยผู้คน12คน ถูกผู้คนร่างผอมสูบสวมเสื้อหลวมกว้าง ใบหน้าซีดขาววางคิ้วแฝงกลิ่นอายเย็นเยียบเหนือเขาพาดขวางด้วยไม้เท้าหัวปีศาจด้ามหนึ่งดูเพลินๆคล้ายผีตายซาก12ตนนั่งสงบนิ่งอยู่หากเปลี่ยนเป็นผู้อื่นคงแตกตื่นจนเตลิดหนีแต่แรกแต่ปึงเม้งอยู่ในหุบเขาแห่งความตายคู่กับโครงกระดูก6 ปีเธอได้ตื่นตระหนกต่อกลิ่นอายผีสางของคนเหล่านี้ไม่ครุ่นคิดขึ้น เรากลับต้องการรู้ว่าพวกท่านเป็นคนเยี่ยงไร พลันเห็นหลังเนินดินฝั่งตรงข้าม บังเกิดเสียงโฮโร่เย็นชาดุจน้ำแข็งดังเบาๆ เสียงโฮโร่ไม่ทันขาดหายเบื้องหน้าผู้คนทั้ง12คนพลันเพิ่มสตรีกลางคนงามคมคายนางหนึ่งนางกวาดมองผู้คนทั้ง12คนแวบหนึ่งโฮโร่คิกคักกล่าวว่าเป็นพวกเจ้าทั้ง12คน อาจารย์ปีศาจเฒ่าของพวกเจ้าไฉนไม่มาหรือผู้คนทั้ง12คนนั่งยืดกายขึ้นช้าๆยืนซึมเศร้าไม่เคลื่อนไหวเพียงแต่แสงจันทร์พอสาดส่องต้องไม้เท้าหัวปีศาจในดวงตาปีศาจสะท้อนประกายสีเขียววับวาบขัดตาสตรีกลางคนยกมือตกแต่งเรือนผมที่ถูกลมพัดกระจาย แคนโฮโร่กล่าวว่าอาศัยพวกเจ้า12พูดพรายจะใช้ได้อย่างไร เปิงเม้งทวนคำ12พูดพรายในใจ รู้สึกชื่อนี้ประหลาดยิ่งพลันบังเกิดความคิดประการหนึ่งวูบขึ้นหรือสตรีกลางคนนี้คือมืออสูรลิ้วสานีหรือ ทันใดผู้คนทั้ง12คนพลิ้วกายดุจสายลมวิ่งวนอยู่รอบกายสตรีกลางคนล้อมนางไว้กึ่งกลางความเคลื่อนไหวรวดเร็วเร้นลับดุจวิญญาณพูดพรายสตรีกลางคนกลอกตามองพลันแงนหน้าหัวเราะเสียงสดใสกล่าวว่าพวกเจ้าพอพบหน้า ก็ใช้ค่ายกลพูดพรายคิดลงมือต่อเราหรือ แต่ในผู้คนทั้ง12คนไม่ได้ส่งเสียงแม้สักคำเดียวและยืนแน่วนิ่งไม่เคลื่อนไหวคล้ายหุ่นไม้ก็ปานเปิงเม้งลอบสงสัยใจครุ่นคิดขึ้นคนเหล่านี้เมื่อเรียกว่า12พูดพรายย่อมมีพลังฝีมือลี้ลับพิสดารไฉนไม่ลงมือพลันปรากฏกระแสลมโหมหอบต้นไม้ไหวเอ็นแผ่นดินสั่นคลอนแคลนราวบังเกิดพายุร้าย จากนั้นบังเกิดเสียงโฮโร่ประหลาดพิกล กรีดว่ามาจากไหล่เขา เงาสีเหลืองไหววูบในบริเวณเพิ่มมนุษย์มหึมาสูงใหญ่ผมยาวสยายประบา ตาโปนโตปากกว้างสองมือถืออาวุธรูปมนุษย์ทองเหลืองขนาดใหญ่ หนักหลายร้อยชั่งคู่หนึ่งมนุษย์มหึมานี้พอปรากฏกายปึงเม้งหวนนึกถึงจุกัวยูเคยกล่าวในรามมังกรบินว่ามีบุคคลชายาจอมผู้ทรงพลังสูหึงคิดเข้าร่วมเหตุการณ์ที่เสาะหงสัวด้วยขณะครุ่นคิดใช่แล้วต้องเป็นคนผู้นี้ ไม่ต้องบอกก็ทราบได้12พูดพรายเป็นศิษย์คนผู้นี้เองขณะครุ่นคิดสตรีกลางคนโฮโร่เสียงสดใสอีกครากล่าวว่าอย่างนี้จึงใช้ได้เพียงใช้12ศิษย์มาเราไม่เข้าใจว่าหมายความอย่างไรมนุษย์มากมาส่งเสียงโฮโร่กึกก้องสถานหูกล่าวว่าเรามีเรื่องในระหว่างทาง จึงใช้12พูดพรายมาก่อนคิดติดต่อกับลิ้วสาเนียเราในเลยไม่มาได้เมื่ออสูรลิ้วสาเนียโฮโร่คิคักกล่าวว่าเราความจริงไม่มีเวลาว่างฟังว่าจอมผู้ทรงพลังเรียกหาจึงปลีกตัวมาลองบอกมาว่ามีเรื่องใดจอมผู้ทรงพลังสูหึงแยกเขี้ยวหัวโร่กล่าวว่าของวิเศษบนผาน้ำแข็งซ้อหงสัวคาดว่าสาเนียคงได้ยินมาไม่ทราบสานี้มีความเห็นอย่างไรเมื่ออสูรลิ้วสาเนียกล่าวว่าคิกเราที่มายังซ้อหงสัวก็เพราะของวิเศษบนผาน้ำแข็งท่านนัดหมายเราคิดใช้ของวิเศษบนผาน้ำแข็งเป็นเครื่องเดิมพันหรือฮ่าฮ่าสาเนียกล่าวรวบรัดชัดเจนเป็นที่สบใจของผู้คนนักฟังว่าผู้ที่คิดและเล็มของวิเศษนี้มีจำนวนไม่น้อยในจำนวนนี้นับสำนักเซี่ยวลิมยีงัวสัวล้อผูพักแผ่ไม้มีคุมกำลังกล้าแข็งที่สุดอาศัยสาเนียคนเดียวมั่นใจว่าสามารถได้ครอบครองหรือมืออสูรลิ้วสาเนียแบบปากกล่าวอย่างเหยียดหยามคนมากมีประโยชน์ใดเรานี้สาเนียท่องเที่ยวเพียงลำพังเป็นเวลาหลายสิบปีแล้วหากแม้นกลัวพวกมันเราก็ไม่มาแล้วจอมพูดพลังแผดหัวโร่อีกครากล่าวว่าย่อมแน่นอนเกรงว่ากระทั่งเรากับ12ศิษย์พูดพรายก็ไม่อยู่ในสายตาของสาเนียฟังว่าฝ่ามือโลหิตล่าวิญญาณมีชื่อสถานยุทธจักรเราสู้หึงคิดรับทราบสักลายกระบวนท่าเป็นอย่างไรปึงเม้งฟังถึงตอนนี้ก็เข้าใจกว่าครึ่งกำหนดประลองยุทธบนซ่อหงสัวยังไม่บรรลุถึงยอดฝีมือทั้งหลายก็หักเล่ชิงเหลี่ยมกันก่อนดูท่าจอมพูดทรงพลังไม่เห็นคนของสีสำนักอยู่ในสายตาเพียงกริงเกรงต่อลิ้วสาเนียผู้นี้ดังนั้นคิดทดสอบพลังฝ่ามือโลหิตล่าวิญญาณนี้ก่อน หลิวซาเนียโฮโร่เสียงเจยแจ้วอีกครากล่าวว่าที่แท้เป็นเช่นนี้ ฟังว่าท่านฝึกอาวุธมนุษย์ทองเหลืองจนกล้าแกร่งยังมีค่ายกล12พูดพรายก็เป็นสุดยอดที่หนึ่งของแผ่นดินเพียงแต่พวกท่านมีกำลังคนประจวบเหมาะเกินไปพอดีเป็นจำนวน13คนก็เรียกว่าจะสะกิดข้อถือสาของเราจอมพูดส่งพลังโฮโร่อย่างคุ้มคลั่งกล่าวว่าสานี้ไม่ฆ่าคนก็แล้วกันไปพอฆ่าคนต้องครบจำนวน13คนประการนี้เราสู่หึงทราบดีเพียงแต่วันนี้พวกเราเพียงประลองฝีมือพอจี้ถึงก็หยุดยั้งตกลง พวกเราใช้หินก้อนใหญ่สองก้อนนั้นเป็นเครื่องทดสอบฝีมือก้อนทางซ้ายเป็นของท่านก้อนทางขวาเป็นของเราพลางเบี่ยงกายชี้มือไปยังหินใหญ่ที่เบื้องหน้ามันก้อนหนึ่งปึงเม้งพลันบังเกิดความคิดประการหนึ่งบูบเข้าสู่ห้วงสมองยิ้มอย่างเย็นชานึกได้วิธีหนึ่งจอมภูตทรงพลังโบกมือต่อ12ภูตพราย12ภูตพรายพากันล่าถอยถึงริมฝั่งแม่น้ำจากนั้นมันจึงกล่าว ซานี้เชิญลงมือก่อน หลิวซาเนียก้าวชดช้อยเข้าหาหินใหญ่หลายก้าวจวบจนห่างประมาณ2 วาค่อยหยุดยั้งลง ยามนี้ปึงเม้งค่อยเห็นชัดตาว่าเมื่ออสูรหลิวซาเนียมีรูปเขาสวยงามแม้ย่างเข้าวัยกลางคนยังมีบุคลิกเย้ายวนใจหากไม่ใช่ทราบประวัติความเป็นมาของนางผู้ใดเชื่อว่านางคือนางอสูรที่อาละวาดในยุทธจักร เห็นนางประนมมือทั้งสองพริมตาสำรวมสมาธิพลันตวาดเสียงเจือแจ้ว ผลักฝ่ามือออกในระดับเสมออกบังเกิดพลังเร้นลับโถมทะลักใส่ก้อนหินขวามือพลังเร้นลับพอพุ่งผ่านต้นไม้สองฝ้าข้างเอ็นลูบไปตามลมกิ่งหักใบไม้บินว่อนเป็นสภาพน่าตระหนกนักรอจนพลังเร้นลับกระโชกผ่านหลิวซาเนียค่อยเลิกคิ้วเพเยอยิ้มหันกายมากล่าวว่าแสดงความทุเรศแล้วเชิญท่านเถอะจอมภูตทรงพลังรอตื่นตระหนกคิดไม่ถึงที่มืออสูรหลิวซาเนียใช้ออกกลับเป็นวิชาหัตถ์วชิระประทับใหญ่ไม่ต้องตรวจดูก็ทราบว่าใหญ่ก้อนนั้นถูกกระแทกแตกสลายแล้วเพียงแต่นางใช้พลังพอดีเป็นที่สุดดูจากเปลือกนอกหินใหญ่ไม่มีความเสียหายใด มันย่อมไม่แสดงความอ่อนแอยกมือขวาขึ้นอาวุธรูปมนุษย์ทองเหลืองในมือสะท้อนแสงวูบวาบใต้แสงจันทร์กระแทกใส่หินใหญ่ทางขวาอย่างดุดัน เห็นมนุษย์ทองเหลืองกระทบถูกหินใหญ่กลับปราศจากซุ้มเสียงใดและไม่เห็นสะเก็ดหินกระเซ็นออกมาจอมภูตทรงพลังหน้าแปรเปลี่ยนเป็นแดงคล้ำดังตับหมูตวาดเสียงพิกลพุ่งกายถึงหน้าหินใหญ่เบิกตาถลึงมองก้อนหินสีหน้าปรากฏแววเคลือบแคลงสงสัยขึ้น ที่แท้จอมภูตทรงพลังมีกำลังแขนมหาศาล บวกกับน้ำหนักของมนุษย์ทองเหลืองเอง การจู่โจมครั้งนี้แฝงพลังไม่ต่ำกว่าพันชั่ง หินใหญ่ก้อนนี้ถูกกระแทกใส่ กลับคงสภาพเดิมโดยไม่แตกหักนับเป็นเรื่องประหลาดจนเหลือเชื่อแล้วไม่เพียงจอมผู้ทรงพลังประหลาดใจกระทั่งมืออสูรลิวซาเนียก็พบว่าผิดท่าสะอึกถึงหน้าหินใหญ่กว่ามือพอเพ่งตามองต้องอุทานดังเอะออกมาที่แท้หินใหญ่ที่ถูกนางใช้หัตถ์วชิระประทับใส่กระแทกคงสภาพเดิมไม่บุบสลายว่าแต่กระแทกปรีแตกกระทั่งพงศิลาก็ไม่กระเทาะหลุดร่วงหลิวซานีและจอมผู้ทรงพลังพากันตวาดคำหนึ่งทะยานขึ้นบนหินใหญ่คอยพบว่าบนยอดหินมีคนใช้พลังดัชนีสลักเป็นข้อความว่ามีฝีมือเพียงนี้เองข้างอักษรปักกระบี่กระดูกเล็กๆเล่มหนึ่งความแตกตื่นของคนทั้งสองครั้งนี้ใหญ่หลวงนักไม่ต้องบอกก็ทราบได้ ขณะที่ทั้งสองประลองฝีมือปรากฏบุคคลที่สามสอดมือเข้ามา คนผู้นี้สามารถสลายพลังจู่โจมของทั้งสองได้แสดงว่าพลังฝีมือหาเป็นรองทั้งสองไม่ หลิวซานีและจอมผู้ทรงพลังพากันเก็บกระบี่กระดูกขึ้นสบตากันวูบแล้วถมปราดออกไปสองล้วนเป็นยอดฝีมือเคลื่อนไหวรวดเร็วดุจสายลม ชั่วขณะไล่ล่าเป็นระยะทางหลายลี้ พลันเห็นบนหินเขียวที่ห่างไป10 วายืนโงนเงียนด้วยคนผู้หนึ่งหลิวซาเนียแค่หัวโร วาดฝ่ามือโลหิตล่าวิญญาณออกแต่ไกลจอมผู้ทรงพลังก็กวาดกระแทกมนุษย์ทองเหลืองตามติดกระแทกคนผู้นั้นลอยขึ้นกลางอากาศปลิวละลิ้วไปหลายวา ร่วงหล่นลงบนพื้น รอจนทั้งสองโถมถึงสร้างความข้างแค้นจนหน้าเขียวคล้ำ นั่นในเลยเป็นคนกลับเป็นกิ่งไม้ท่อนหนึ่งคลุมเสื้อยาวตัวหนึ่งปักอยู่บนก้อนหิน มองแต่ไกลคล้ายคนยืนต้านลม ยอดฝีมือทั้งสองถูกคนกลั่นแกล้งก่อกวนในเลยไม่มีโทสะได้เมื่อเสียเวลาเช่นนี้ทราบว่าไม่มีปัญญาตามคนผู้นั้นทันแล้ว พอหวนกลับมาหน้าหินเขียวพลันเห็นหินเขียวสลักอักษรว่ามูลิมสุมกระดูกขาวพิชิตเขาซอกงสัวคัมภีร์กระบี่เป็นสมบัติส่วนตนสยบเหล่าผู้กล้าด้วยธนง ตอนสุดท้ายลงนามเทพบุตรกระดูกขาว ทั้งสองพออันจบจอมผู้ทรงพลังขุ่นแค้นจนกระโดดโลดเต้นกวาดมนุษย์ทองเหลืองออกเสียงโครมกึกก้องหินเขียวถูกหวดกระหน่ำเป็นผุยผงหลิวซานี้แค่หัวโรขยับกายวูบกรีดฟ้าอากาศจากไปจอมผู้ทรงพลังแงหน้ากูร้องเสียงเกรี้ยวกราดสะท้อนสถานภูเขารอบข้างเสียงกูพอขาดหาย12ภูตพรายล้วนเล่งรุดมาถึงจอมภูตทรงพลังตวาดว่าตามเราไป ร่างสูงใหญ่ลอยขึ้นกลางอากาศ12ภูตพรายคล้ายควันจางเบาบาง12สายพลิ้วตามติดไปชั่วพริบตาจากไปจนไร้ร่องรอยคนทั้งหมดพอจากไปหลังก้อนหินที่ห่างไปปรากฏคนผู้หนึ่งยืดกายขึ้นช้าๆมองดูทิศทางไปของคนทั้งหมด ยิ้มอย่างเย็นชาวูบหนึ่งนั่นย่อมเป็นปึงเม็งปึงเม็งยักไหล่คราหนึ่งเดินไปตามหาม้าคู่ขาควบขับจากไป จบบทที่12